สวัสดีครับ Crypto สั้นๆ กลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเหรียญ TRX หรือว่าเหรียญ TRON นะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้างมาดูกันเลยนะครับ โดย TRON เนี่ยก็จะเป็น Public Blockchain ครับ ที่มีความตั้งใจว่าจะเป็นฐานหลักของ Decentralized App ต่างๆนะฮะ และ TRON เนี่ยก็เฝ้าฝันว่าอยากจะให้มีแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียแจ่มๆ เกิดอยู่ใน chain ของเขานะครับ โดย network ของเขาเนี่ยก็ได้เปิดในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันสิบแปด ที่ผ่านมานะครับ รูปแบบของ TRON เนี่ยก็จะเป็นแบบ Delegate Proof of Stake นะ แล้วก็จะมีการเขียน Smart Contract ด้วยภาษา Solidity นะครับ แล้วก็ Compile บน TRON Virtual Machine หรือที่เรียกว่า TVM นะฮะ แล้วก็จะมีการใช้โปรโตคอล TRON Smart Contract Privacy นะครับ ซึ่งตัวโปรโตคอลตัวนี้เนี่ยก็จะมีความปลอดภัยสูงมากๆเลยนะ แล้วก็มีความเร็วในการทำธุรกรรมอยู่ที่ สองพัน ครั้งต่อวินาทีนะครับ ก็ความเร็วจะใกล้เคียงกับ PayPal นั่นแหละฮะ เราจะมาดูผลิตภัณฑ์บางอย่างของ TRON นะครับ ก็จะมีอย่างตัว TronGrid นะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวโหนดเต็มรูปแบบนะครับที่ทำงานอยู่บนระบบคลาวด์เนี่ย ก็ทำให้นักพัฒนาต่างๆเนี่ยสามารถตั้งค่าโหนดต่างๆ เพื่อทำงานกับโปรโตคอล TRON ได้นะครับ แล้วต่อมาก็จะมีตัว TronLink นะฮะ ก็จะเป็นตัว TRON wallet นะครับ รองรับตัวเหรียญ TRX TRC สิบ แล้วก็ TRC ยี่สิบ นะฮะ โอเคนี้เราไปจะดูแอปต่างๆที่อยู่บน Tron Chain ครับว่ามีแอปตัวไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับ โดยแอปแรกเนี่ยก็จะเป็นตัวแอป Just Swap นะฮะ ก็จะเป็น Decentralized Exchange นั่นแหละฮะ ที่ให้ทำการ Swap หรือว่าทำการฟาร์มเหรียญได้นะครับ อีกอันนึงก็จะเป็นตัวแอป Wink นะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นเว็บพนันนะฮะ ก็จะมีทั้งการทอยเต่า แล้วก็มีการทายราคาเหรียญบิตคอยน์ด้วยนะครับ แล้วก็เป้าหมายของ TRON เนี่ยต้องการสร้างแพลตฟอร์มที่สามารถสร้างโซเชียลมีเดียแบบ Decentralized ขึ้นมาได้นะ ก็มีความตั้งใจว่าผู้ใช้เนี่ยสามารถที่จะทำการอัปโหลดรูปวิดีโอหรือคลิปหรือบทความอะไรก็ได้นะ แบบไม่มีใครมาคอยควบคุมเลยนะครับ เพราะว่ามันกระจายศูนย์ใช่ไหมมันก็ไม่มีใครมาควบคุมเรื่องนี้ได้นะ แล้วก็จะมีการให้รางวัลกับคนที่เป็น content creator ด้วยนะครับ แล้วพอมาดูตัวว่า TRON กับ BitTorrent เนี่ยมันเกี่ยวข้องอะไรกันยังไงนะ โดยที่มาคือ TRON เนี่ยได้ทำการซื้อ BitTorrent นะฮะเพื่อทำโปรเจกต์ Atlas นะครับ ก็คือทำเพื่อให้ TRON และ BitTorrent เนี่ยสามารถทำงานร่วมกันได้นะ แล้วก็ใช้เป็นเครื่องมือให้ Content Creator ใช้งานด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเหรียญ TRX หรือว่า TRON ที่ผมนำมาเสนอในวันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าฟังแล้วเข้าใจง่ายกระชับดีนะครับ ก็เพื่อนๆถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดปุ่ม subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วจะมาจะมากันใหม่ สวัสดีครับผม